เปิดยาวขึ้นมาครับศิวรักษ์ โอ้ยมูเซงโอ้โหกระโดดแล้วเท้าค้างครับโอ้โห
อ้าว
ใบแดงครับ แม่ลูกนี้ นี่ครับผู้ตัดสินตัดใจเด็ดขาดมาก แต่โอ้จังหวะเข้านี่ก็ ต้องยอมรับว่าสุ่มเสี่ยงนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะโดนใบแดงอยู่แล้ว
โอ้โห ถึงกับ สะดุ้งเลยครับโค้ชสมชายเสร็จแล้วก็เซ็งเลยครับแบบนี้อุตส่าห์สู้ได้ดีแล้วนะครับ โอ้กลายเป็นว่าต้องไปเหลือลูกทีมในสนามแค่10 คนแล้วเกมเหลือร่วมครึ่งชั่วโมงเลย
ก็ไปเรียกว่าเจอกับอานนท์นะครับคนเดิมไม่รู้ว่าจะ เป็นจังหวะที่ยังค้างอยู่หรือเปล่า โอ้แต่ก่อนหน้านี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ
ใช่ครับ <laughs> ดูไม่น่าจะติดค้างอะไรแล้ว คือตอนแรกที่แบบอาจจะมีฮึดฮัดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรจากกันด้วยรอยยิ้มนะครับแล้ว
นี่ครับดูตรงนี้
จังหวะนี้อีกทีหนึ่ง โอ้โห กังฟูคิก
คือมันสูงไปครับตรงนี้เนี่ยครับ
โอ้โหอันตรายมากๆแล้วดีโอ้โห โอ้อานนท์ในเคราะห์ดีของเขาเลยครับยังหันหน้าหลบได้ทันแวบนี้ครับโอ้ถ้าหน้าค้างไว้นี่
แล้วเนี่ย คือจังหวะแรกแล้วจังหวะสองมีส้นอีกนะครับอีกรอบหนึ่งก็เอาครับ
โอ้โหแจกแรงไปหน่อย
ใช่ตาม
แดงปลิวเลยแดงปลิวของแท้
เหลือ10 คนครับสงขลาเราต้องยอมรับครับ ว่าใจร้อนแล้วก็เล่นแรงไปครับมูเซ็ง